สวัสดีครับ ผมดีเจพัฒน์นภัสนะฮะและนี่คือรายการ drdan Can Do ครับ และเนื่องในโอกาสในเดือนนี้เป็นวันเกิดของดรแดนครับ วันนี้ก็จะมี อี พี พิเศษมาฝากทุกคนกันก็จะมาพูดถึงความพิเศษต่างๆ แล้วก็เจาะลึกเรื่องราวของชีวิตของดรแดนด้วย ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงอุดมคติและการใช้ชีวิตของดรแดนนะครับ ซึ่งวันนี้ฮะตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเรากันแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอต้อนรับครับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์หรือว่าดรแดนแคนดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพัดครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอเรียกว่าดรแดนละกัน
ครับ
ก็ดรแดนทักทายหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังดูเราอยู่ณตอนนี้ครับ
ผมต้องขอสวัสดีทั้งกล้องนี้และกล้องนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมได้สองกล้องเลยฮะ
โอเคครับ
จะมาสบายๆหน่อยวันนี้อ่ะกล้องนี้ก่อนละกัน
ครับขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้คุยเล่นกับน้องพัดนิดหนึ่งจะเอาเรื่องชีวิตที่น้องพัดอยากจะถาม
ครับ
จะเปิดเผยด้วยใจจริง
อืม
นะครับถามอะไรก็จะตอบตามนั้น
ครับ
อะไรที่ไม่จริงก็จะบอกว่าไม่จริงอะไรว่าจริงก็บอกว่าจริงมันจะเล่าเพราะเนื่องจากเป็นวันเกิดช่วงนี้ครับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อายุยี่สิบห้าปี
อายุผมไม่ตอนแรกสิบเจ็ด สิบเจ็ดครึ่งยังจำความรู้สึกตอนสิบเจ็ดครึ่งได้แล้วยังไม่เปลี่ยนเลยถึงวันนี้ความรู้สึก
อ๋อสิบเจ็ด เหมือน เหมือนสิบสี่ สิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
เออสิบเจ็ดครึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมต้องขอเป็นตัวแทนละกันสำหรับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้เรื่องราวของดรแดนให้มากยิ่งขึ้นผมเลยขอเป็นตัวแทนทางบ้าน
ครับ ได้ครับ
ในการถามคำถามหลายๆคำถามที่มีคนส่งเข้ามาแล้วก็อยากจะรู้ให้มากยิ่งขึ้นต้องบอกงี้ว่า
ได้ครับ
ดรแดนจบมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนี้เนี่ยมาเยอะแยะมากมายว่าจะเป็น Harvard นะฮะ Oxford แล้วก็มีที่ไหนอีกบ้างครับเคมบริดจ์ด้วย
เค ผมจบสามทวีปผมจบสามทวีปผมจบที่
โอ้โห
ที่อเมริกาที่ฮาร์วาร์ด
ครับครับ
จบที่ออสเตรเลียที่มอนาช
ครับ
จบที่อังกฤษที่เคมบริดจ์กับที่ออกซฟอร์ดก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอาขาไปเหยียบไว้ในสามทวีปของฝรั่ง
โอ้โห
ชีวิตก็เลยไม่ได้เรียนมหาลัยในประเทศไทยเลยไปเรียนมัธยมปลายสหรัฐ
โอ้โห ครับครับ ครับ
แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยในสามทวีปแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือฉะนั้นเสียดายมากไม่มีโอกาสเรียนมหาลัยไทยเลยไม่รู้ว่าเขาเกเรกันแค่ไหน
น่าจะสนุกนะฮะ
ครับ
ลองกลับไปเรียนดูได้สักรอบหนึ่งแต่ว่าผมผมผมพูดแบบนี้ดีกว่าว่าการที่เราไปอยู่หลายๆทวีปแบบนี้นะฮะได้ไปเจอประสบการณ์ต่างๆมามากมายทั่วโลกทำให้เราสามารถคร่ำวอดอยู่ในวงการหลากหลายวงการต้องบอกว่าดรแดนเนี่ยอยู่ในวงการเมื่อกี้ผมนั่งอ่านประวัติมีทั้งวงการสื่อ
ครับ
วงการการเมืองการศึกษาช่วยเหลือสังคม เยอะแยะมากมาย มันมันมันทำไมเราถึงไปอยู่ในวงการหลากหลายวงการได้ขนาดนี้ครับดร
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ผมบอกว่าผมอยู่ในหกปริมณฑลชีวิตลงลึกทั้งหก
อืม ครับ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงแค่บางอันลึกนะครับ
ครับ
ทีนี้แปลว่าต้องขยันมาก
อืม
และต้องตื่นเต้นที่อยากจะใช้ชีวิตถึงจะเป็นคนมี passion
ครับ
ในการใช้ชีวิตผมก็ไหลไปตามคุณค่าชีวิต
อืม
คือเป็นคนเชื่อว่าอะไรที่มีคุณค่าสูงส่งที่สุดผมวิ่งตามคุณค่าชีวิต
ครับ อืม
ทำชีวิตตัวเองให้มีคุณค่าทำชีวิตคนอื่นที่เราสัมผัสให้มีคุณค่า
ครับ
ถ้าพาไปตรงไหนผมก็ไปตรงนั้นด้วยเหตุและผล
อืม
ไม่ได้ไปตามอารมณ์นะไปด้วยเหตุและผล
ครับ
เช่นผมเนี่ยมีหกปริมณฑลชีวิตอย่างที่ที่ท่านพิธีกรน้องพัดเล่าเนี่ย
ครับ
ปริมณฑลแรกของผมคือการศึกษา
อืม
มาเป็นอาจารย์หลังจากเรียนจบเนี่ยมาเป็นอาจารย์ตอนเรียนเนี่ยผมก็ไม่เหมือนคนอื่นนะไม่ได้เรียนเป็นประกอบอาชีพนะ
ครับ
ไม่ได้เรียนเพราะว่ามันเท่นะ
ผมขอเท้าความกลับไปนิดนึงว่าอาจารย์ผมขอเรียกอาจารย์หรือด็อกเตอร์แล้วกันนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เรียนด้านไหนมาสาขาวิชาไหนมา
ในที่สุดเนี่ยตอนแรกผมได้ทุนเรียนแพทย์กับทุนเรียนวิศวะ
ที่อเมริกา
ซึ่ง สองประเทศเลย มีสองสองทุนสองประเทศ
ครับ
ทีนี้ปัญหาผมอยู่ตรงนี้คือผมเนี่ยเป็นคนไม่อยากเป็นแพทย์
ครับ
ไม่อยากเป็นวิศวกรทีนี้ทุนมันมีแบบนั้นสมัยก่อนคนเรียนพอจะได้ดีเนี่ยก็จะไปทุนแพทย์หรือทุนวิศวะ
ถูกต้องเพราะเงินเดือนดี
ที่เงินเดือนดีมันเท่ดีมันเงินเดือนเยอะดีอาชีพอาชีพยอดนิยมไอ้ผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยฝักใฝ่จะช่วยคนจนเนื่องจากไปค่ายอาสาพัฒนาตอนเป็นนักเรียนมัธยมต้น
ครับ ครับ
ผมไปสร้างโรงเรียนหมู่บ้านยากจนในอีสาน
อืม
ทำให้ผมเกิดความรู้สึกอยากใช้ชีวิตมีค่า
ครับ
เพื่อจะใช้ชีวิตให้ช่วยคนให้เยอะที่สุดให้พ้นความตกทุกข์ได้ยากความยากความจนก็เลยคิดว่าเรียนอะไรดีในที่สุดไปเลือกไปเรียนสองสาขาคือสาขาเศรษฐศาสตร์กับสาขาบริหาร
ครับครับ อืม
เพราะเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจกลไกเศรษฐกิจจะช่วยคนจนได้ถ้าบริหารเก่งเราจะสามารถทำให้สำเร็จได้
อืม
ผมก็เลยเลือกสาขาตามคุณค่าชีวิต
ครับ
ไม่ได้ด้วยเงินนะคุณค่าชีวิตเลยฉะนั้นพอผมเรียนหนังสือผมก็คิดในใจง่ายๆแบบนี้ว่าถ้าเราอยากจะช่วยคนด้วยใจจริงเราต้องเป็นคนมีความรู้ความเข้าใจ
อืม
สูงสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ผมก็คิดแบบมีตรรกะประเทศไหนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งผมไปอยู่ประเทศนั้นก่อนเลยไปอเมริกา
ครับ
ผมก็หาทุนการศึกษาเป็นนักเรียนทุนตลอดชีวิตนะผมเนี่ย
ครับครับ
ก็ไปเรียนหนังสือในประเทศที่คิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเพื่อเราจะได้ไม่ตกเวทีอย่างน้อยเขาสะสมอะไรที่ดีๆไว้ในวงการศึกษาเราจะได้เรียนรู้ผมก็ตั้งเป้าว่าจะเรียนมหาลัยเบอร์หนึ่งของโลก
อืม
ทุกทวีปที่ผมไปถ้าผมไปไหนผมจะเอามหาลัยที่ดีที่สุดในสาขาที่ผมอยากจะเรียน
ครับ อืม
ผมก็ตัดสินใจแบบนั้นด้วยคุณค่าชีวิตนะไม่ใช่เท่นะ
ครับ
อยากที่จะรู้จริงจะได้ไม่ต้องมาเขกหัวตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราพลาดก็จะได้เราแน่ใจว่าเราเนี่ยเตรียมตัวเองจะไปทำประโยชน์จริงไอ้ตอนเรียน
ครับ ก็ต้องบอกว่านี่ก็คือเหมาะสมกับชื่อตอนมากว่าอุดมคติการใช้ชีวิต
ถูกต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยคือผมจะเป็นคนที่
ครับ
หลงไหลการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าด้วยอุดมคติ ไม่หลงไหลเงิน ไม่เคยตัดสินใจเพราะเงินเลย
เดี๋ยวจะคุยเรื่องประเด็นเรื่องเงินด้วย
แล้วแล้วไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ก่อนตรงนี้
แต่แต่ใช้ใช้เงินเป็นทาสเราเราไม่เป็นทาสเงินนะ
ครับ อืมใช่ฮะ
ไม่หลงไหลตำแหน่งเอาตำแหน่งเป็นทาสเราเราไม่เป็นทาสตำแหน่งนะไม่ได้วิ่งไปเพราะตำแหน่งไม่ได้วิ่งเพราะชื่อเสียงไม่ได้วิ่งเพราะเงินเป็นคนแบบนี้มาตลอดชีวิตรักษาตัวรักษาจิตใจแบบนี้มาได้จนวันนี้เนี่ยคือหลงไหลการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าจริง
ครับ อืมแล้วทำไมนะตอนตอนที่เรากลับมาเราจบปริญญาตรีโท และเอกมาหลายใบมากขอถามนิดนึงครับอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
กี่ปริญญาฮะ
เดี๋ยวนั้นต้องนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
นิ้วไม่พอนะฮะ
ประมาณห้าหกปริญญา
โอ้โหเยอะมากแล้วทำไมด้วยดีกรีขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่กลับมาทำธุรกิจผมมั่นใจว่าถ้าเกิดกลับมาทำธุรกิจหรือว่ามาเป็นผู้บริหารเนี่ยเงินเดือนต้องสูงมาก
นี่ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนตอนแรกเนี่ยเพราะว่าคิดว่าให้ความรู้คนทำให้มนุษย์ไม่เป็นสัตว์
ครับ อ่า
สัตว์กับมนุษย์ต่างกันตรงความรู้ที่มาจากฐานคิด
ถูกต้องฮะ
มีคุณธรรมความรู้ปัญญาเพราะคิดเป็นดังนั้นใช้ชีวิตเป็นอาจารย์เนี่ยน่าจะช่วยคนได้เยอะกว่าผมคิดอย่างนี้เลยนะ
ครับ อืม
พอกลับมาถึงผมก็เลือกเป็นอาจารย์ ผมเลือกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็เขาก็ชวนให้ให้ไปสอนหนังสือผมก็โอเคผมชอบอยู่แล้ว
แต่เราได้เงินน้อย
ตอน เงินน้อยมากเงินเดือนผมเป็นข้าราชการอาจารย์มหาลัยจบปริญญาเอกตอนนั้นเนี่ยผมจบตอนอายุยี่สิบห้า
ครับ
เมื่อหลายปีแล้วไม่บอกกี่ปีดีกว่าเดี๋ยวจะนึกเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้อายุ
ประมาณ สี่ห้าปีนะฮะ
เดี๋ยวจะรู้อายุตอนนั้นน่ะเงินเดือนข้าราชการอาจารย์ปริญญาเอกเนี่ยสองพันเก้าร้อย
ครับ
กว่าบาท
สองพันเก้าทุกคนสองพันเก้านะฮะ
ใช่ ถ้าผมไปทำงานที่อื่นที่เขาชวนผมไปเชิญไปเรียบร้อยแล้วเงินเดือนห้าสิบเท่าในวันเดียวกัน แต่ผมไม่ได้เลือกเพราะเงิน
ครับ
ผมเลือกเพราะว่าใจผมอยากจะเปลี่ยนประเทศไทยให้คนได้โอกาสที่ผมเห็นตกทุกข์ได้ยากในอีสาน
อืม
บ้าน หมู่บ้านที่ช่วยผมมากคือบ้านคุ้มอำเภออำเภอมหาชนะชัย
ครับ
เมื่อก่อนจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เรียกว่ายโสธร
อืม
ผมเนี่ยไปสร้างโรงเรียนในหมู่บ้านยากจน แล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดโคราช
ครับ
เป็นตัวอย่างนะครับไปหลายที่ก็เกิดอุดมคติในใจคุณค่าชีวิตว่าอยากใช้ชีวิตทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วคนไทยพ้นจนคนไทยมีชีวิตที่มีคุณค่าคนยากคนจนนั้นไม่ต้องจนก็มีความฝันอันนี้จึงไปเรียนสาขาแบบที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์และการบริหาร
ครับ ครับ
ผมก็เลยเป็นอยากเป็นอาจารย์อันนี้คือชีวิตที่หนึ่งของผมแมวแมวชีวิตแรกของผมเนี่ยคือเป็นอาจารย์แต่ไม่เคยเลือกเป็นแมวแมวอาจารย์นะ
ครับ
มีแมวมีหกชีวิตแมวผมเนี่ยเป็นแมวหลายชีวิต
อืม อืม
นะเขาเราแมวทั้งหมดก็เรียกว่าแมวเก้าชีวิตใช่ไหม
มีแมวเก้าชีวิตใช่
เดี๋ยวไม่รู้อีกสามชีวิตจะมีหรือเปล่าแต่ว่ามีมาแล้วหกชีวิต
มีมาหกเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นหกช่วง
หกช่วงชีวิตแล้วแต่ทำบางอันซ้อนกันอยู่นะ
ครับ
ยังเป็นอาจารย์ไม่เคยเลิกเป็นแต่มีอันอื่นมาเติมเป็นอาจารย์แล้วก็สอนหนังสือจนผมเนี่ยไปสอนในเมืองนอกไปสอนที่ที่สามทวีป
อืม ครับ ครับ
สอนที่เมลเบิร์นสอนที่ออกซฟอร์ดที่ที่ฮาร์วาร์ด แล้วก็สอนมหาลัยไทยที่เขาเชิญทั้งเป็นอาจารย์ประจำครั้งแรกของผมเป็นอาจารย์ประจำเป็นข้าราชการประจำเนี่ยมหาลัยเกษตรศาสตร์หลังจากนั้นผมก็เป็นอาจารย์อยู่ทั่วทั่วโลกนะครับแล้วก็ทั่วประเทศไทยที่เขาเชิญไปบรรยายก็ครบทุกมหาลัยทุกวิทยาลัยแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแห่งก็ชีวิตก็
ครับ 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 ร้อยแปดสิบเอ็ดแห่ง
ใช่มันมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแห่งในประเทศไทยเนี่ยผมก็ถูกถูกเชิญไปถูกเชิญครบแล้ว
ไปมาครบแล้ว โอ้โห
ฉะนั้นผมก็เป็นอาจารย์จริงๆนะ
ครับครับ
คือความเป็นอาจารย์ผมเป็นจริงๆและอยากจะชีวิตมีคุณค่าก็เขียนหนังสือ เขียนหนังสือสองร้อยกว่าเล่มภาษาไทยภาษาอังกฤษเขียนบททำงานวิจัยมาห้าร้อยเรื่องเขียนบทความอีก หกพัน กว่าบทความ
ครับ
นี่คือความเป็นอาจารย์ของผมชีวิตแมวที่หนึ่งแมวชีวิตแรก
ครับ
ถ้ามีแมวหกชีวิตก็แมวชีวิตที่หนึ่งคือเป็นอาจารย์และชอบเป็นอาจารย์พอหลังจากนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากเปลี่ยนประเทศไทยโดยการสอนหนังสือช่วยคนแต่ถ้าเราทำแค่นั้นไม่ลงไปปฏิบัติการ
ครับ
ก็จะไม่สำเร็จบังเอิญมีท่านอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นปูชนียบุคคลของพรรคการเมืองพรรคใหญ่พรรคมีคุณภาพพรรคอะไรพรรคหนึ่ง
ครับ
มาขอร้องให้ผมไปทำงานการเมือง ผมก็เลยบอกให้ไปเป็นแกนนำแล้วก็ไปลงสส แล้วบอกจะได้ปฏิบัติการอย่างที่อยากเห็นได้ผมก็เลยเออใจเราก็คิดว่าเราสอนหนังสือมาเยอะไม่เปลี่ยนประเทศสักทีอย่างที่เราฝันก็เลยลงมือไปทำงานการเมืองอยู่พรรคใหญ่ๆเลยทีเดียวก็ไปเป็นแกนนำบริหารพรรค
ครับ ครับ
คนหนึ่งและไปปราศัยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดให้กับลูกพรรคไปเป็นสส แล้วก็ทำการเมืองแบบไม่ทำลายล้างผมเป็นการเมืองแบบไม่ไม่ซื้อเสียงไม่โกงด้วยนะ
ครับ อืม
และเป็นการเมืองแบบสร้างสรรค์ไม่ด่าใครด้วยแต่แมวแมวชีวิตที่สองผมเนี่ย ต้องเลิกลาเพราะผมคิดว่าเป็นต่อไปกลัวจะได้แต่ตำแหน่งใหญ่
ครับ
แต่ไม่สามารถเปลี่ยนประเทศได้ดังหวังกลัวชีวิตจะหมดไปซะก่อนก็เลยคิดว่าอยากกันนั้นเลยจังหวะชีวิตของประเทศไทยกับจังหวะชีวิตผมมันไม่สอดรับกันในทางการเมืองผมคิดว่าเป็นต่อเนี่ยคงได้หรอกแล้วก็คนก็ยังชวนอยู่ทุกวี่ทุกวันมาผมเลิกการเมืองมาสิบกว่าปีแล้วนะแต่คนยังชวนอยู่จนถึงเมื่อวาน
ครับ
ชวนอยู่ทุกวี่ทุกวันให้กลับไปทำงานการเมือง
แต่ไม่เอาแล้ว
ผมไม่เอา
ครับ
ผมเลยพูดไม่จะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่าถ้ามีวิกฤตประเทศจริงๆจนไปหาหกสิบห้าล้านคนแล้วไม่เหลือใครจริงๆแล้วค่อยมาหาผมเป็นคนสุดท้ายเพราะผมไม่อยากไป
อืม พอก่อนตอนนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าจำเป็นจริงๆถ้ามีความลำบากที่สุดแล้วคิดว่าผมช่วยได้
อืม
ไม่แน่อาจช่วยแต่จริงๆผมไม่อยากไป
ครับ
อันนี้พูดแบบลึกๆเลย
ครับ
ฉะนั้นแมวชีวิตที่สองผมอะคือ การเมืองแมวชีวิตที่สามเอาเร็วๆเลยคือธุรกิจเพราะอะไรผมเริ่มไปเห็นการเมืองใช้เงินเยอะก็หาเสียงเขาใช้เงินมโหฬารดังนั้นก็เลยทำให้วัฏจักรธุรกิจการเมืองมันเกิดซึ่งผมไม่ชอบธุรกิจแบบนี้ผมไม่ชอบโดยเฉพาะยิ่งถ้าต้องคอร์รัปชันเนี่ยผมไม่เอา
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเห็นแบบนี้เข้าผมก็คิดว่าเอ๊ะต้องไปทำโลกอยู่โลกธุรกิจเพื่อจะสามารถเอาเงินมา support ข้างหลังโดยที่เราไม่ทำเองก็ได้ คือพูดง่ายก็คือปิดทองก้นพระ
ครับ
ผมก็คิดในใจ
ไม่ใช่หลังพระนะเป็นก้นพระเลย
ที่ต้องก้นเลยไม่ให้เห็นเลย
อืม
ก็คิดขนาดว่าเออโถ่เอ้ยเราก็รู้อยู่ใครจะชนะเลือกตั้งในเขตพื้นที่ต่างๆเพราะเราลงพื้นที่มาหมดเห็นหมดอยู่คนนี้ชื่ออะไรอยู่พรรคไหนคนไหนเรียกง่ายไม่ใช้คล่องของชาวบ้านก็เขาก็ไม่เลือกคนไหนไม่มีงานศพงานแต่งเขาไม่เลือกผมก็รู้หมดว่าใครมีโอกาสชนะผมก็คิดแผนพิเศษว่าถ้าผมสามารถเลือกสสเกินครึ่งสภาที่ชนะมามาขึ้นเงินมารับเงินเดือนจากพวกนักธุรกิจ
ครับ
ที่มีจิตใจเมตตาต่อประเทศชาติประเทศชาติให้รับเงินเดือนทุกเดือนตลอดชีวิตไม่มีเกษียณแต่ขออย่างเดียวว่าช่วยประเทศชาติยกมือทางที่ดีไม่ให้คดโกงและไม่ให้ยกมือกับคนที่ไร้คุณธรรมผมคิดทางนี้เลยนะ
ครับ อืม อันนี้คือแนวคิด
แนวคิดอยากทำเพราะผมคิดว่าจะมันไม่แพง
ครับ
ดีกว่าให้ประเทศเสียหายอย่างที่เราเห็นผมก็เลยคิดว่าลองทำธุรกิจเผื่อว่าเราจะมีได้บ้างบางส่วนมาช่วยอันนี้คือความฝันว่าจะทำให้ธุรกิจมาหนุนการเมืองในทางที่ดีแต่ก็หว่านล้อมคนด้วยความยากลำบากเพราะคนต้องการต่างตอบแทน
ครับ
ชีวิตที่สี่ง่ายๆก็คือผมเขียนทำงานสื่อมวลชน
ครับ
สาเหตุเพราะว่าต้องการอยากให้ความรู้ประชาชนนอกมหาวิทยาลัยผมก็เป็นคอลัมนิสต์มาหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแล้วล่ะถ้าพูดตรงๆก็คือฉบับที่เกิดแล้วตายแล้วฉบับที่อยู่ยงคงกระพันฉบับเก่าแก่ฉบับใหญ่ฉบับภาษาไทยภาษาอังกฤษหมดทุกวันนี้ผมก็ยังเขียนในบางฉบับผมทำรายการวิทยุมาทำรายการโทรทัศน์ของตัวเอง
ครับ อืม
ทำแล้วก็ไปออกรายการคนอื่นเป็นพันๆรายการ
โอ้โห
ฉะนั้นผมก็
ครับ
ไปออกไม่ใช่เพราะอะไรนะมันเหนื่อยจะตายไปออกรายการนะ
มันเหนื่อยฮะมันเหนื่อย
มันเหนื่อยแต่ที่เราออกเพราะเราคิดว่าถ้าเราพูดไปแล้วเกิดประชาชนเห็นด้วยขึ้นมาแล้วเกิดทำให้มีคนร่วมใจกันเปลี่ยนประเทศไทยทางที่ดีที่เราฝันมันคงสำเร็จง่ายขึ้นก็เลยยอมไปออกรายการเลยเชื่อว่าสื่อมวลชนเนี่ยจำเป็น
ครับ
แม้มันเหนื่อยที่เราต้องไปออกทีวีไปออกทีวีมันเหนื่อยนะ
อืม
เสียเวลาเยอะแต่จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงประเทศที่มีคุณค่านี่ก็ชีวิตอีกชีวิตอีกชีวิตที่ห้าของผมก็คือชีวิตการต่างประเทศ
จริงฮะจริง ครับ
ผมก็ไปไปเป็น กรรมการระหว่างประเทศในหน่วยงานจำนวนหนึ่ง เป็นกรรมการที่ในเวทีระหว่างประเทศซึ่งก็ได้มีเพื่อนฝูงทั่วโลกมาร่วมมือช่วยกันเช่นอันหนึ่งเขาเรียกว่า Political Leaders for Social Enterprise ซึ่งพยายามจะหนุนให้วิสาหกิจสังคมเกิดในผ่านนโยบายการเมืองทั้งโลก
ครับ อืม
ก็มีเพื่อนๆที่เป็นนายกรัฐมนตรีบางประเทศมาช่วยผมนะเขาเชิญผมเป็นประธานก็มีมีนายกประเทศหนึ่งมาเป็นรองประธานมีมีรัฐมนตรีประเทศนู้นประเทศนี้มาอยู่เราก็ทำงานระหว่างประเทศอยู่จำนวนหนึ่ง
ก็เป็นกลุ่มคนที่ต้องบอกว่าอยากจะช่วยเหลือสังคม
ใช่ครับ อยากช่วยสังคมผมก็จะชวนเพื่อนพวกนี้ที่เจอในบนเวทีระหว่างประเทศที่ดีๆหรือบางทีเรียนสื่อมาด้วยกัน
ครับ
ผมมีเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนฮาร์วาร์ดจำนวนหนึ่งที่ทำการเมืองก็ชวนพวกนี้มาช่วยก็เราก็อยู่ด้วยกันก็เป็นเวทีช่วยประเทศไทยด้วยช่วยโลกด้วยและสุดท้ายก็แมวชีวิตที่หกก็คือลงไปทำประชาสังคม
ครับ
เพื่อที่จะพยายามเปลี่ยนสังคมไทยให้คนเนี่ย volunteer อาสาตัวมากขึ้น
ว่าตรงนี้มันยาก
ก็จะมีหน่วยงานประเภทที่ช่วยสังคมอยู่ที่ผมผมเข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ
นั่นชีวิตทั้งหกชีวิตที่ทำมาก็ยังไม่เลิกลาแต่ก็เดี๋ยวจะเล่าวันใน โอกาสอื่นนะครับเรื่องสถาบันการสร้างชาติแต่วันนี้ยังไม่เล่าเพราะพูดแค่เรื่องคุณค่าชีวิตว่า
ครับ อืม
ทำไมตัวตัวเคลื่อนหัวใจผมเนี่ยมันคืออะไรใครอยากจะพาผมไปทำอะไรง่ายนิดเดียวเคลื่อนตามทิศทางคุณค่าชีวิตที่มีอุดมการณ์ในใจ ถ้าผมเห็นว่ามีคุณค่าจริง ใช้ประโยชน์ได้จริงผมก็จะไปในทิศนั้นซึ่งชีวิตผมเนี่ยเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ฉะนั้นผมก็เคยพูดเรื่อยๆว่าอยากรู้จักคนให้ดู
อืม
สามที
ครับ
time เวลา talent สมรรถนะความสามารถ
ครับ
treasure ทรัพย์สลิงคารเขาใช้เงินใช้เวลาใช้ความสามารถที่ไหนนั่นแหละสำคัญสำหรับคุณค่าในใจเขา
แต่คือ
ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
แต่คือมีอาจารย์อาอาจารย์ได้พูดคำหนึ่งบอกว่าคนเกือบทุกคนสามารถซื้อได้ด้วยเงิน
อันนี้นะ
มันจริงไหมฮะ
อันนี้คือกว่าผมจะพูดคำนี้ได้เนี่ยนะ
หรือผลประโยชน์
ใช่กว่าผมจะพูดคำนี้ได้เนี่ยผมตกผลึกหลายสิบปีชีวิตนะผมไม่ได้เป็นคนพูดจาเพ้อเจ้อนะ
ครับ
ประโยคนี้เป็นประโยคของผมเลยคนเกือบทุกคนคำว่ายังดีไม่มีคำว่าเกือบนะ <laughs> คนเกือบทุกคน
คนเกือบ
ซื้อได้ด้วยผลประโยชน์ผลประโยชน์ก็มาหลายรูปแบบเงินเป็นตัวแทนผลประโยชน์ที่ชัดสุด
ครับ
ฉะนั้นคนเกือบทุกคนซื้อได้ด้วยผลประโยชน์
อืม
ด้วยทางใดทางหนึ่งซื้อได้ด้วยเงินหรือซึ่งไว้แลกกับตำแหน่งไปแลกกับอื่นๆไปแลกกับสิ่งของหรือหรือผลประโยชน์เป็นคำรวมๆทำไมผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมเห็นคนมา
เยอะ
เป็นมากมหาศาลในชีวิตที่ปฏิสัมพันธ์กันผมสังเกตดูเขาไม่ได้ยอมสยบความดีนะ
อืม
ส่วนใหญ่สยบผลประโยชน์ทั้งนั้น
ถูกต้อง
ผลประโยชน์นำหน้ามาคนจะวิ่งตามผลประโยชน์หมดไม่ได้ไปตามความดีฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าเราหลอกล่อเขาด้วยผลประโยชน์เพียงพอเขาจะยอมทำตาม
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยตามาทั้งชีวิตทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้
อืม แล้วทำไมอาจารย์ถึงไม่ ทำธุรกิจที่ทำให้เราสามารถมีเงินได้เยอะๆเพื่อเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาทำให้คนเขาหันมาโน้มน้าวมาหาเรา
น้องถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยมันเพียงแต่หา product ที่โดนๆเราไม่โง่พอที่จะดูไม่ออกหรอกว่า
อืม
มนุษย์ต้องการอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับเราหา product โดนๆบริหารของที่มันไม่มีชีวิตมันง่าย
อืม
เราก็เอาคนมารวมตัวกันขับเคลื่อนเป็นทีมขายให้ได้มีกำไรมีส่วนเกินมันก็จะรวย
ครับ
ผมก็ดูคนธรรมดาธรรมดาก็เป็นเศรษฐีไปเยอะแยะมันไม่ใช่เรื่องยากไอ้เรื่องยากกว่าคือการเคลื่อนจิตใจมนุษย์เพื่อมาช่วยกันทำสิ่งที่ดีงามที่มันเสียดทานกระแสความเป็นคนคือท่านผมไปเลือกทำงานยากพูดตรงๆคืองานงานทางรัฐกิจ และงานประชากิจที่ยากกว่ารัฐกิจอีกนะ มันยากกว่างานธุรกิจเยอะถามว่าผม มีโอกาสไหมโอกาสเยอะแต่ถามผมมีเวลาไม่มีพอเพราะถ้าทิ้งงานที่ทำอยู่ไปทำธุรกิจเราจะได้เงินแต่เราเราเสร็จแล้วแล้วตัวอื่นที่สำคัญกว่าล่ะจะทำไงผมก็เลยพยายามปั้นคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมา
อืม ครับ
ที่คิดว่าอยากให้มีใจเหมือนผม
ครับ
และอุทิศตัวเพื่อทำธุรกิจเพื่อช่วยให้เรามีเงินเอาไปช่วยคนอื่นได้มากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นแปลว่าผมไม่ได้ถึงกับไม่รอบคอบนะ แต่ไม่ทำเองเพราะผมคิดว่าไม่สำคัญที่สุดแต่ให้คนอื่นทำและช่วยหนุนถ้าสำเร็จขึ้นมาก็อยู่ที่ฝีมือเขา
ครับ
ว่าเขาทำเป็นไหมอันนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่ง่ายเพราะมนุษย์ทุกคนหาประโยชน์ตัวเอง
เหมือนที่อาจารย์
พอเรียกให้มาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเขาไม่ทุ่มเท่าให้ตัวเอง
เหมือนที่อาจารย์พูดว่าอารยจิต
ตรงนี้คือปัญหา อารยจิตเนี่ยคือจิตที่ระดับสูงสุดของห้าระดับผมตั้งศัพท์ง่ายๆฟังแล้วก็เป็นเหตุเป็นผล ระดับเตี้ยสุดเห็นแก่ตัวเอง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นแก่คนอื่น ศูนย์
ครับ
เปอร์เซ็นต์ ผมเรียกว่าเดรัจฉานจิตสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับปุถุจิตคือจิตของคนปกติปุถุชนซึ่งเห็นแก่ตัวเองมากกว่าเห็นแก่คนอื่นเห็นคนอื่นบ้างนิดๆก็ยังดี
ครับ
สูงขึ้นมาอีก วินยูจิต คือจิตที่เห็นกับคนอื่นและตัวเองเท่ากัน
อืม
สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอภิจิตจิตที่อภิที่ใหญ่ขึ้นคือเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองนี่พวกเสียสละแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้เป็นคนน้อยคนละ และสูงสุดคืออารยจิตเห็นแก่คนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเองเป็นศูนย์
มันยากไหมฮะอาจารย์
ผมว่ายากนะถ้าง่ายมันป่านนี้คงจะประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้วนะ
ใช่ไหม อืม
มันหาคนแบบนี้ยากที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้ามีเนี่ยเราต้องทนุถนอมไว้ให้เป็นต้นแบบที่ดี
ครับ อืม นี่ก็คือแนวคิดและทัศนคติของดรแดน
ครับ
เองนะฮะก็อยากจะบอกทุกคนแหละบอกว่าอยากให้ทุกคน ลองปรับตัวเองดูนะฮะให้เรามีอารยจิต
ถูกต้อง
นะฮะไม่ต้องถึงขั้นสูงสุดก็ได้แต่อย่างน้อยให้ขั้นที่มัน balance กัน
ให้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
คือวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราสามารถนำสิ่งที่ดรได้พูดกับเราเมื่อสักครู่นี้นำมาปรับใช้ในชีวิตผมว่าชีวิตของพวกเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเยอะๆเลยนะครับซึ่งวันนี้หมดเวลากันแล้วเดี๋ยวผมนะครับพัฒนภัทรครับรวมถึงดรแดนด้วยเดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วเทปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ